ที่ Uniqlo Thailand มีสวัสดิการอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ค่ะก็จะมีเรื่องของเบี้ยขยันนะคะ แล้วก็รวมถึงสวัสดิการของลาคลอดนะคะ สามารถลาคลอดได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ แล้วก็ได้รับค่าจ้างทั้งหมด เก้าสิบ วันค่ะ วันหยุดเนาะเราก็มีตามปกติเลยพาร์ทไทม์ก็มีของพาร์ทไทม์แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการทำงาน เราก็จะมีเงินช่วยเหลือในวาระต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลอดบุตรนะคะ หรือว่าเมื่อพนักงานสมรสตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีเงินส่วนนี้ให้ด้วยเหมือนกันค่ะ
ที่ Flash Group มีสวัสดิการอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
สำหรับบริษัท Flash Group นะคะ เราจะมีในเรื่องของ flexible working hours ค่ะ ซึ่งพนักงานเนี่ยสามารถที่จะเข้างานได้ตามไลฟ์สไตล์ของตนเองเลย และที่สำคัญเลยเราก็จะมีในเรื่องของการจ่ายโบนัสที่น่าดึงดูดใจให้กับทางพนักงานในทุกๆปีเลยค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของชาวต่างชาติทำงานร่วมกันกับเราด้วย เพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะคะ เปิดรับเด็กจบใหม่หรือนักศึกษาฝึกงาน สามารถเข้ามาร่วมงานกับเราได้มากมายเลยค่ะ
ที่ทำนิติมีสวัสดิการอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ค่ะสำหรับสวัสดิการของอาบริษัทธรรมนิตินะคะ มีในเรื่องของโบนัสประจำปี การปรับฐานเงินเดือนประจำปี รวมถึงกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ นอกเหนือจากนั้นมีค่ารักษาพยาบาลนะคะ ประกันก็มีให้ค่ะ เงินช่วยเหลือในวาระต่างๆ ก็มีให้เช่นกันค่ะ